สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาติดตั้งอุปกรณ์ GPS รุ่นวัดน้ำมันพร้อมแท่งวัดน้ำมันนะครับผม วันนี้นะครับเรามาติดตั้ง รถ ฮีโน่ นะครับหัวลากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ในเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของอุปกรณ์ GPS นะครับ ที่รองรับวัดน้ำมันนะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องรูดใบขับขี่นะครับ ที่รองรับกรมขนส่งนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวเสาสัญญาณ GPS นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับผม เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เป็นแท่งวัดน้ำมันนะครับ ความแม่นยำจะอยู่ที่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนหลังเจาะแท่งวัดน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ครับ ตอนนี้ช่างก็ถึงขั้นตอนในการเจาะถังนะครับผม การเจาะถังนะครับ เราก็มีการไล่ในเรื่องของตัวเขม่าเศษเหล็กด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการส่องเข้าไปนะครับว่า รูตรงนี้นะครับ สามารถวางแท่งได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังเจาะเสร็จนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งของตัวแท่งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการเจาะรูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถึงขั้นตอนในการวัดความสูงของตัวแท่งนะครับ เราก็ทำการตัดแท่งนะครับ ครับ หลังที่ เจาะแท่งแล้วก็วัดระดับ ความสูงของตัวถังนะครับ แล้วก็ได้ทำการตัดแท่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างนะครับก็ได้ทำการเจาะยึดน็อต นะครับ กับตัวแท่งเรียบร้อย แล้วก็เดินสายเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม ก็คือการไล่สายก็คือจะใช้ท่อเฟกนะครับ เสร็จแล้วก็จะลากไปที่หน้ารถนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ GPS นะครับผม ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการ วัดค่าไฟนะครับ ว่าเส้นไหนเป็นไฟตรงไฟออนนะครับ แล้วก็ ไฟกาวกับสายน้ำมันนะครับผม ครับ หลังจากที่ลูกค้าได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ GPS รุ่นวัดน้ำมันพร้อมแท่งวัดน้ำมันนะครับผม ในเรื่องของตัวระบบนะครับ ก็จะมีผลในเรื่องของ อ่าค่าแสดงเปอร์เซ็นต์น้ำมันนะครับ ว่ารถที่วิ่งอยู่น้ำมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ทั้งนี้นะครับอ่าก็จะมีผลในเรื่องของตัวกราฟน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ทะเบียนบทนะครับหกหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ว่าตอนนี้น้ำมันเปอร์เซ็นต์เหลือกี่ลิตรนะครับ สีเขียว ลักษณะสีเขียวคือการวิ่งอยู่นะครับ สีเหลืองคือติดเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ เพราะว่าความแม่นยำของตัวแท่งวัดน้ำมันจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ถ้าเทียบกับตัวอุปกรณ์ GPS อย่างเดียวนะครับผม ที่มี วัดเซ็นเซอร์จากลูกลอยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างที่จะสวิง เพราะว่าความแม่นยำของตัวอุปกรณ์มันจะอยู่ แค่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าจะวัดจากเซ็นเซอร์จากลูกลอยนะครับผม ครับ ทางนี้นะครับก็จะมี ในเรื่องของตัว report เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ลูกค้าสามารถเลือกวิเคราะห์การใช้น้ำมัน ได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์การใช้น้ำมันนะครับผม ก็หัวข้อนะครับ ก็จะมีวิเคราะห์ในเรื่องเวลาเริ่มต้นนะครับ สิ้นสุดนะครับ ระยะทางนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ จะคำนวณอัตราเฉลี่ยการใช้เชื้อเพลิงมาให้ด้วยนะครับ ว่ากี่กิโลต่อลิตรนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวรายงานการเปลี่ยนแปลงน้ำมันนะครับ ตัวนี้สามารถกำหนดในเรื่องของตัวเวลานะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การคลาดเคลื่อนนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือรายละเอียดจะมีในเรื่องของตัวป้ายทะเบียน เวลาเริ่มต้น เวลาสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระยะทางโดยรวมนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของน้ำมันนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับผม